วัสดีค่ะ Vickky Tarot นะคะคลิปนี้หมอน้องจะมาทำคลิป random ในหัวข้ออะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาที่ทำให้เขา ไม่เข้ามานะคะในความสัมพันธ์นะ โอเคเป็น พลังงานแบบ random นะไพ่7เหรียญ ไพ่9เหรียญ ไพ่7ไม้เท้า เขาดูเหมือนกับอยากอยู่คนเดียวไงก็ไม่รู้อะเหมือนขอคิดดูก่อนอะไรก่อนนะคะ เพราะชีวิตของเขามันก็ไปได้ดีกับการที่เขาได้อยู่คนเดียวเจ็ดไม้เท้าเขามีกำแพงอะไรกับคุณนะความสัมพันธ์นี้มันน่าจะมีการจบลงไปแล้วนะคะ ไพ่ The Emperor คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับ ตัดสินใจไปแล้วก็จะเป็นอย่างนั้นน่ะเขาเรียกว่าคนที่ไม่ยอม อ่อนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่อนข้อหรือไม่ก็ เขาเรียกว่าเป็นคน แข็งอ่ะเป็นคนแข็งอ่ะเป็นคนที่ถ้าตัดสินใจไปแล้วมันก็จะต้องเป็นแบบนั้นน่ะนะคะ เป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงออ่ะเนาะแล้วก็จริงๆแล้วเขาอยากคืนดีกับเราอยู่เหมือนกันนะJudgment ในตอนนี้เขาตัดสินใจอะไรบางอย่างได้แล้วแล้วก็ น่าจะเป็นเพราะว่าเขาสำนึกผิดอะไรแบบนี้ด้วยมันเป็นความผิดของเขาอะในตอนนี้เขาก็แบบคิดถึงเรามากเลยนะคะคนคนนี้อาจจะอยู่ไกลจากเราก็ได้ วีนถือดาบอาจจะเป็นด้วยทีท่าของคุณด้วยก็ได้ที่ดูเหมือนกับประมาณว่าคุณไม่ง้อเขาแล้วคุณหันหลังให้เขาแล้วหรือ ตัวของคุณอาจจะเขาอาจจะไม่รู้ว่าคุณมีคู่หรือมีคนรักอะไรแบบนี้ไปแล้วหรือยังนะคะแล้วมันก็ขึ้นมาว่าแฮงแมนนะอาจจะติดขัด ในการที่เขาจะติดต่อเข้ามาก็ได้นะคะเขากลัวว่าคุณจะมีแฟนไปแล้วอะไรแล้วด้วยนะแล้วก็ไพ่สี่เหรียญตัวของเขาเองก็อาจจะกำลังไปเหมือนโฟกัสอะไรหมกมุ่นอะไรในเรื่องของการทำมาหากินก็ได้นะคะหรือ เหมือนคนที่อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรในหลุมอยู่ในบ่ออะไรไปอ่ะ ไพ่ห้าดาบไม่ยอม ติดอยู่กับอดีตอะที่มันอาจจะมีปัญหาอะไรกันแล้วก็ไม่ยอม move on จากไอ้ตรงนั้นนะเขาเองก็เลยเหมือนกับเศร้าๆเนาะแล้วก็ พยายามที่จะเอาชนะคุณน่ะคนคนนี้เป็นคนที่อีโก้สูงนะคะ ก็เลยเลือกที่จะเงียบเห็นไหมคิงถือดาบขึ้นมาอีกเขาค่อนข้างที่จะอีโก้ค่ะไม่ติดอะไรหรอกติดอีโก้ นะเก้าถ้วยขึ้นมาอีกเขาคิดว่าคุณรักเขามากอะไรมากแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาไม่กล้าที่จะมาเผชิญหน้ากับคุณก็ได้ แต่หมอน้องก็มองว่าตัวเขาเอง ก็ ความสัมพันธ์นี้มันก็เขาอยากมี commitment กับคุณน่ะนะ แต่ตัวเขาบางทีเขาก็ อยากเป็นยังอยากมีอิสระอยู่ยังอยากเป็นโสดยังไม่พร้อมที่จะลงเอยอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะจนกว่าเขาจะพร้อมทางด้านฐานะอะไรแบบนี้ เนาะ ไม่กล้าด้วยความที่เขาอาจจะเป็นคนที่ผิดอาจ จะ เคยทำความผิดอะไรบางอย่างเขาไม่กล้าเผชิญหน้ากับคุณแล้วก็ ถ้าเขายังไม่ได้พร้อมหรือเขายังไม่ได้มีอะไรที่มันแบบมั่นคงจริงๆในชีวิตของเขานั่นแหละมันก็ยังมีอุปสรรคในการที่เขาจะ เข้ามาหาคุณอยู่ดีนะคะโอเคก็ประมาณนี้นะมีพลังงานมีนกรกฎพิจิกพฤษภกันมังกร ราศีพฤษภเด่นกุมเมถุนตุลนะคะราศีกันเด่น เมษสิงห์ธนู ราศีเมษเด่นราศีพิจิกเด่นอ่ะโอเค ใครอยากดูดวงส่วนตัวติดต่อหมอน้องมาเลยนะหมอน้องจะให้ช่องทางการติดต่อไว้นะคะการงานการเงินความรักนะมาปรึกษาปัญหาความรักได้วันนี้หมอน้องก็ลาไปก่อนนะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ